สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Official Trailer
ครับผม
กับซีรีส์วายเรื่องใหม่ที่กำลังจะ on air
เร็วๆ
เร็วๆนี้ต่อจากเรื่องนิทานพันดาวเลย
ครับผม
นะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่าปลาบนฟ้าหรือว่า Fish upon the sky นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เราเคยดูไปแล้ว
ครับผม
ตอนที่เราทำเป็นแนะนำซีรีส์วายของ GMM ที่เป็น 5-6 เรื่องที่ต้อนรับในปีนี้ที่น่าติดตาม ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่ามันน่าดูมาก
ใช่มันน่าดูมาก
ฉันจำได้เกี่ยวกับทันตะใช่ไหม
ทันตแพทย์
ทันตแพทย์ แล้วก็มีฉากที่แบบเหมือนทำฟันแล้วก็จุ๊บที่เรากรี๊ดกันแบบ
ใช่
กันบ้านแตก
อันนั้นน่ารักจริง
ซึ่งมันน่ารักมากแล้วเขาก็จะเข้าฉายแล้วจริงๆ โดยที่เรื่องนี้ตัวละครหลักเลยก็จะมีใครบ้างนั้นโอ้
แล้วจะมีภูวิน
น้องภูวินนี้เราเห็นหน้าเห็นตาจาก The Gifted
แล้วก็น้องมิกซ์
มิกซิลอันนี้ก็คุณหน้าคุณตาอยู่แล้ว
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่อง
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ
น้องปอน
อันนี้เป็นนักแสดงน้องใหม่เลยนะ
แต่ว่าเราอ่ะจะเห็นหน้าน้องมาตั้งแต่ตอน
The Gifted แล้วจะเป็น The Gifted เป็น
มินิซีรีส์
ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ซึ่งตัวอย่างนี้แล้วก็มีน้องนีโออีก
นีโอ
จากต้นหนชลธีที่เราทำกันไป ที่เป็นคนที่ top form มากๆ
ใช่ที่เราชอบมากๆ
แต่นี่เขามีคู่ด้วยนี่ของเขาใช่ไหมในอันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามดูว่าเป็นยังไงแล้วนั่นแหละก็อย่างที่บอกไปคือเรื่องนี้มันใกล้จะแบบ on air แล้วในวันที่ 9 เมษายน
ครับผม
เนาะทาง GMM TV 25 25นี่แหละนะครับผมก็มาต่อทางด้านของนิทานพันดาวเลยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนกับตัว Official Trailer ของเรื่องนี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับผม โอ้ชอบอันนี้นะ
สวย
ชอบใครสักคนนะ
มึงดูสภาพมึงนี่
เป็นเพื่อนกันด้วย
แว่นก็หนาเฮ้ยก็เฮ้ยชื่นถ้ามึงไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะ
โอ้ย
น้อง
ขอคนมารุมห่วย
จะกลับบ้านใช่ไหม
โอ้ย
คุณสีเทียน
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
อุ้ยมิกน่ารักมาก
Love at First Sight ด้วยนะ
Happy Valentine's Day นะ
โอ้ยน่ารักมาก
หัวใจมันสดชื่นแบบนี้เอง
น่านเมืองน่าน
ไปเมืองน่าน
นี่แหละครับไอ้หมอกศัตรูหัวใจของผมคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ชอบ
ตัวสูง
คนเดียวกูทำไมวะ
แล้วมึงรู้ได้ยังไงว่ากูชอบเมืองน่าน
มึงไม่ชอบแล้วมึงไปสิงอยู่กับเขาทำไม
ก็ถ้ามึงอยากเจอน่านนะมึงก็ต้องเจอกู
ส้นตีนไอ้สัตว์
อุ้ยแรงมาก
แกอะไรมึงอีกบอกกูมากูกระทืบแม่งให้
เป็นเพื่อน
กูเข้าใจแล้วอะที่มึงบอกกูว่าคนอย่างกูอะไม่มีใครชอบตอนนี้กูไม่อยากมีสภาพแบบนี้อีกแล้วอะกูอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เป็นแบบเนิร์ด
ชื่อแอคเนี่ยคือปีเทพซ่าเลย
ฝากไปกับลูกน้องกูแล้วชื่อแกงคิตตี้แบลมันแกงแตงกวา
พวกกูมาแปลงโฉมให้มึงเอง
แกคิตตี้
ซาเจ
เรนอ๋อหล่อเลยครับพี่ปี
มึงไม่อยากเป็นเพื่อนกับกู
แค่ความเป็นเพื่อนกูยังไม่อยากให้มึงเลย
มึงชื่อปัทวี
มึงชื่อสัตยา
มึงไม่ค่อยมีเพื่อน
มึงมีเพื่อนเยอะจะตาย
ยิ้มหน่อยเร็ว ถ้ามึงไม่พร้อมจะเปิดใจอะนะ
อุ้ย
เป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะเว้ย
เราชื่อมีนนะ
มีน
กูเดือน
เดือน
เดือนเดือนเดือนอะไรกระดาษเราหมดอ่ะ
นี่มันเชียร์อะไรกันครับนี่
อ่ะฉันรอดูวันนี้
นอนไม่หลับเกาหัวให้เราหน่อยดิ
เอ้ย
แก้มมึงก็นิ่มนะเนี่ย
อ้าว
แต่ทำไมใจมึงแข็งจังวะ
กูจะเปิดใจให้กับเมืองน่านคนเดียวเท่านั้น เราชอบน่าน ชอบมานานแล้วด้วย แต่ว่าไม่เคยกล้าบอกน่านสักทีอ่ะ
กูจะไม่ทำให้มึงชอบกูละแต่กูจะทำให้มึงรักกูให้ได้
โห อุ้ย
อุ้ยวิง
วิ่งเฉย เตรียมจิกหมอนไปกับรัก
กูต้องใส่เสื้อผ้ามึงจริงๆหรอ
มึงจะแก้ผ้าออกไปก็ได้นะถ้ามึงใจ
โอ้โห
เหมือนเป็นคนข้างรักนะเนี่ย
มึงเป็นเพื่อนคนแรกของกูเลยเว้ย
แต่ถ้ามึงเป็นเพื่อนกูแล้วอ่ะมึงห้ามทิ้งกูนะ
จ้า พูดไกล
ไกลมาก
นี่ก็ล้างไม่หมด
เอ้ย
ความรู้สึกประหลาดกับมึงไงก็ไม่รู้อ่ะรู้สึกใจกูเต้นเร็วตอนอยู่กับมึง
มึงเคยบอกกับกูใช่ป่ะว่ามึงนั่นเป็นปลาบนฟ้าสำหรับมึงอ่ะ แต่สำหรับกูแล้วนะเว้ย มึงก็คือปลาบนฟ้าของกูเหมือนกัน มึงเข้าใจป่ะ
โอ้ย
มึงกับกูอ่ะคบกันแล้วนะ
แต่ว่ากูยังไม่ได้ประทับตาเลย
นี่มันไม่ใช่สัญญาแบบนั้นมึงไม่ต้องพลัก
ติดตามชมปลาบนฟ้าทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งเริ่ม 9 เมษายนนี้ทางช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังที่แรกบน LINE TV เวลา 4 ทุ่มครึ่ง
โอ้โหเขิน
ต้องบอกว่าตอนที่เป็นตัวแรกอะตัวอย่างตัวแรกอะมันจะเป็นเหมือนแบบดูใช่ไหมแล้วก็จูบอันนี้ก็คือ
ก็ฟินแล้ว
ก็ฟินแล้ว
อันนี้คือแบบประทับตา
ประทับตาคือการแสดงความเป็นเจ้าของ
แบบตัวเดียวเลยนะ
ยังพูดไม่จบเลย
ก็เต็มเลยนะแบบโอ้โหฟินกันแบบตัวแตกเลยทีเดียวนะครับผมสิ่งแรกที่ต้องพูดเลยเห็นจาก Official Trailer เรื่องนี้ ได้กลิ่นอายทฤษฎีจีบเธอเต็มๆมีฉากโรงหนัง แบบว่าแล้วก็ฉากที่อยู่ในโรงห้องประชุม คือแบบโคตรคิดถึง
feel
นั้น
ไม่รู้เขาต้องการแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสร้างจากนี้นิยายของคุณจิเรนพอดีไงมันก็เลยแบบมีกลิ่นอายแบบนั้นมาเต็มเลย
ใช่เนาะคิดถึงเนาะ
คิดถึงเห็นแล้วก็คิดถึงทฤษฎีจีบเธอเลยอะไรอย่างเงี้ยดีดีนะครับผม แล้วก็นี่ก็คืออย่างที่บอกไป อันนี้มันก็จะเป็นหลักๆก็คือทางด้านของตัว
ปี
ปีนี่คือน่าจะเป็น
น้องภูวิน
น้อง
น้องภูวินก็คือจริงๆแล้วก็คือเขาเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเด็ก
ก็เด็กเนิร์ดอะ
เด็กเนิร์ดเด็ก
เนิร์ดที่แบบ
ประมาณนั้น
แบบรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเก่ง
เด็ก ด้านไหนอะไร
ด้านไหนใช่ไหม
พอดูจากชื่อ account เขาก็แบบปีเทพซ่ามันก็คำว่าเทพซ่าทุกคนมันก็เป็นตัวแทนของความแบบเด็กสมัยก่อนอะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็นั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาชอบทางด้านของที่ชื่อเมืองน่านด้วย ก็คือน้องมิกซิลเนี่ยใครจะไม่ชอบล่ะใช่ไหมล่ะหัวหน้ายังชอบเลย
ใช่
ไม่ใช่คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
ลงจากดอยมาแล้วก็ซิลมาอยู่อีกคณะหนึ่งไง
อยู่ที่นี่แหละ
เรียนใหม่
นะครับผมก็นั่นแหละชอบเมืองน่านแต่สุดท้ายแล้วคือตอนแรกเขาเหมือนเขาเข้าใจว่าอีกคนนึงคือชื่อหมอกก็คือชอบเมืองน่านเหมือนกันแล้วก็พยายามเหมือนที่เป็นคู่แข่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเท่าที่ดูก็คือเหมือนหมอกเองอ่ะจะไม่ได้ชอบเมืองน่านหรอก
ใช่
ก็คือค่อนข้างชัดเจน
น่าจะชอบน่าจะชัดเจนมากว่าน่าจะชอบปี
ชอบปีเผลอๆจะชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยซ้ำไปไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นพอดแบบนั้นหรือเปล่าแต่ก็มีสิทธิ์นะแล้วก็แบบชอบพยายามหาทางเข้ามาแบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันดี
มันน่ารัก
มันน่ารัก
mood นี้อะไรอย่างเงี้ย
mood ดี mood ดี
แต่คือเหมือนเมืองน่านก็จะเหมือนจะชอบหมอกใช่ไหม
ใช่เหมือนเมืองน่าจะชอบหมอก
ใช่เหมือนเมืองน่านน่าจะชอบหมอก
ปีชอบเมืองน่านแล้วเหมือนเมืองน่านชอบหมอก
แล้วหมอกก็คือมาชอบ
ปีวน
ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ที่สำคัญคือมีหน่วยซับ
มีหน่วยซับมีเพื่อนคอยช่วยเหลือก็มีเขาบอกแก๊งอะไรนะ
แก๊งคิตตี้
คิตตี้มีน้องนี่น้องอะไรเอเจหรือเจเจนะ
ยังไม่ออก
เราเห็นนะแต่จำไม่ได้
ยังจำไม่ได้เมื่อกี้มันเร็ว
อยู่ในแก๊งด้วยเหมือนแก๊งแบบคอยฝ่ายซับคอยสนับสนุนให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีคู่รอง น้องเนียวกับน้องอีกคนนึงที่รับบทเป็นมีน
มีน
โอ้โหมีนนี่คือ character แบบว่าเหมือนเป็นเด็ก
จะเด็กลงมาหน่อย
เด็กลงมาหน่อยแต่น่าจะเรียนรุ่นเดียวกันแหละแต่น่าจะแบบเหมือนเขาแบบว่าอาจจะแบบเด็กลงมานิดนึงนิสัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบตามติดชีวิตนีโอน้องนีโอเขาเล่นเป็นชื่ออะไรนะเดือนใช่ไหมตามเดือน
เรียกอยู่นั่นแหละ
เรียกอยู่นั่นแหละแต่ความที่แบบตื้อแบบเนี้ยมันจะทำให้ตัวของเดือนเองเขาจะรู้สึกแบบใจเต้นที่เขาบอกไปใจเต้นกับคนคนนี้ว่ะ ก็อาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักเหมือนกันนะครับก็ต้องติดตามอีกทีแหละว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ใช่
เท่าที่ดูแล้วมันจะน่าจะมีแต่ความสดใสแต่ดราม่ามันก็คงจะมีแหละ
มีอยู่แล้วแหละ
ฉบับของมันเองแต่รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างจะ feel good สูงมากๆด้วยความที่แบบความสดใสของตัวเนื้อเรื่องของตัวละครของอะไร
แล้วที่สำคัญคือเราชอบความแปลกของชื่อแต่ละอย่างอย่างเช่นชื่อเรื่องอ่ะปลาบนฟ้าแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมาจากชื่อเพลงใช่ไหม
ของเกสโนวา
ใช่แล้วก็ตัวอย่างตัวแบบตัวละครเนี้ยชื่อปีเมืองน่านอะหมอกอะอาจจะธรรมดาเมืองน่านอะไรเงี้ยชอบเลยที่แบบว่าดูแบบแปลกใหม่ดี
มันแปลกใหม่เมืองน่านนี่คือโคตรแปลกเลยนะจริงรู้สึกว่าเป็นชื่อตัวละครที่แบบดีอะรู้สึกว่าน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะให้ความสุขกับเราได้ในทุกๆวันศุกร์นั่นเองก็เรื่องนี้ก็จะมารอต่อเลยจากนิทานพันดาวซึ่งจะ on air อีกทีนึงก็คือวันที่9เมษายนนะครับผมก็จะเป็น on สดเลยนะทางช่อง GMM 25 เวลา 20:00 นแล้วก็ฉายย้อนหลังทาง LINE TV เวลา 4 ทุ่มครึ่งก็ 10 โมงครึ่งกลางคืน
ใช่
นั่นเอง
แถได้เนาะ
แถได้แถได้แถไปก็อย่าลืมติดตามเรื่องนี้นะทุกคนเราเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์วายที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ Reaction Official Trailer นะครับผมปลาบนฟ้าหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ Fish upon the Sky นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับพบกันใหม่อีกทีนึงกับ Reaction เรื่องนี้เลยนะครับวันที่ 9 เมษายนก็ดูพร้อมกันแล้ว Reaction ของช่องเราก็จะตามมาอีกทีนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ